คำเตือน เกมนี้มีคำหยาบและภาษาที่รุนแรงโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เกมคืออะไรวะไอ้แฟลป ม็อบโบสี่มันถามมึงอ่ะกูบอกว่ามันถามมึงก็ม็อบโบสี่เหรอมึงก็ตอบมันไปสิมึงจะอีโก้ทำไม You shut the fuck up low rank let's see wo ฮ่าไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เข้าใจมึงคิดว่าฝีมือมึงอยู่แรงไหนมึงถึงพูดแบบเหยียดเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยอะฮะ
กูอยากเป็นเกรียนบ้างอะมันดูเท่ดี ว้าว
The battle begins.
โกเทนโกเทน
ไม่ได้ตัวไอ้เหี้ย
มึงแม่งกูว่าแล้วทำไมมึงเป็นคนแบบนี้
<coughs> โกเทนด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่โสเซียนชัว
Your middle tower is under attack.
อันนี้ใครโพสต์อะไรหมีเออร์ซ่าแคลรี่แล้วก็ไอหมีกลาง
Enough said. Whose spoor is this? I'm under attack. It's not time. My power must attack. First blood.
First blood. The Wind Ranger gets there first.
This way. Fight or flight. Double kill. I'll take that. I move.
ทำไมกูถึงยังไม่ติด debuff ขวานมากู up skill 3มาแล้วนะ งงมากเลยเหี้ย ทำไมวะชัด
คืออะไรอ่ะ
เปล่า
ทำอะไรได้อะ
อันนี้ขวานมาไง
ด็อกมิด
Dire's courier has been killed.
อุ้ยบางหานี่
คนบ้านไหนนี่
ประตูสู่อีสาน ไม่ได้ไม่ถึง
Yes. I'm game. I'm under attack. A short migration.
เฮ้ยโห แย่แล้วเพื่อน
ตายนี่ก็ได้
ได้ปะ
ได้
มึงไม่ใส่สองขั้นเว้ยเฮ้ยแม่ง
มึงเล่นมอเป็นหมอไอ้เหี้ย
เฮียแม่งจะตายสองตัวไอ้สัตว์ตากูจะบอดจัด
กูก็เล่นของกูอย่างนี้ตลอดไอ้เหี้ยมึงควรอะไรวะ
ขอปากขวานก่อนเอาไม่ได้ มันไม่มีวับ
Dire's courier has been killed.
มึงเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยบีมาเตอร์กูจะบอกให้นะ เดี๋ยวกูแตกทีมให้
ไม่ต้องกูมีหมูกูหมูกูแตกเองดีกว่า
หมูมึงทำไมวะ หมูมึงต่างจากของกูยังไงวะ
Radiant's courier has been killed.
เฮ้ย รถเป็นไรอ่ะ
เอาดิกูทิป
ไม่ไหว มีโป้เลมันโหดไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอก
ไม่มันจะตายหลายรอบแล้ว
ไม่มีใครวาร์ปมาช่วยมึงเลยวะ
ตอนนี้
มึงจะ solo queue มันเหรอ อุ้ยสวยว่ะเพื่อน
ได้ แล้วกูได้ แต่กูไม่ได้เวลนะเป็นดิเฮียกูเวล 3นี่
ไม่เป็นไร ยังไงเกมนี้ก็แพ้ ก็เกมนี้ยังไงก็แพ้ลุงว้าไปเก็บรูนนี้พี่ดิ
ได้เพื่อน
Radiant structures are fortified.
กูว่าเกมหน้าเดี๋ยวกูไปกลางดีกว่าวะ
มึงไปโจ๊กอีกอะดิ
เดี๋ยวกูไปโชว์เองที่เด่นกลางเยอะนะเล่นกันเยอะ
มีโป้มาแล้วเพื่อน ทิป
ความล่างนี่ก็สปิดอ่ะเอ้ยสมมติสปิด ตาย
เอาแพ้แล้วเพื่อนเกมนี้แล้วผ่านเลยพี่โป้ไม่ได้
เราแพ้อยู่แล้วเล่นบนเล่นเป็นขี้เล่นกลางเล่นเป็นขี้เล่นล่างเล่นเป็นขี้
หวยเอ้ย support กากว่ะ
เล่นกันเป็นหรือเปล่ายี่ Dota 2อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
กูที่มึงตั้งใจเล่นหน่อยดิเฮีย
เหี้ย เล่นเป็นปะวะ
กูบอกให้กูเป็นตัวกูตัวคีไม่ใช่ตัวขี้ไอ้สัตว์มึงฟังรู้เรื่องมะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเจอมีโป้นี้
เฮียแม่งจะตายอยู่แล้วไอ้เฮียเอ้ย
ถ้าเรามีทีมมาช่วยเรามันก็คงจะดีอ่ะ มึงดูดิโรเกอร์ฆ่ามิดเราเป็นเด็กหน่อยไอ้เหี้ยมันไม่เซลไอ้สัตว์จบมึงจบแล้วเกมเนี้ยกระดาฟ้ามามึงก็ไม่ทันแล้ว
ยังไม่ทันพยายามเลยสัตว์จบแล้ววะ
จบแล้ว มึงดูดิ ตูดกูยันในป้อมสองอ่ะ
เฮียมึงโดนตูดขนาดนั้นได้ไงวะเพื่อนไอ้เพื่อนรัก
เหี้ยกูแซบไงใครๆก็อยากได้กู สวยเพื่อน
นี่ดูตัวนี้
รอดว่ารอด
มึงหุบปากนี่เฮียคนตายอ่ะ
ว่ารอด
โอเค สู้ก่อนมึงใจเย็น
ไอ้ที่นี่ฟาร์มกองไอ้เหี้ยว่ามึงโดนแน่เลย
อะไรกันอะไรกัน
โดนเขาแต่มึงจะโดนขโมยไม่ใช่หรอก
ขโมยกดออกเลยมึงก็รู้
ก็
ความหวังสุดท้ายเกมนี้
โดนปุ๊บกดออกเลย
โดนขโมยก็กดออกเลย
ถ้าโดนขโมยกดออกโอเคโอเครู้เรื่องมึงได้ยินแล้วนะสัตว์
นี่แหละจุดที่กูจะ comeback ไงกูต่างจากแจ๊บตรงที่ sup กูไม่ใช่คิวกันนั่นแหละ
มึงเก่งแล้วเจ้าเลยเหรอไอ้สัตว์ไม่มีทางมึงเทียบไม่ติด
หวยเอ้ยทีมสวัสดิ์ยิบหาย ดูกูต้องมาปาขวานควายๆในขวานเวล3ไอ้สัตว์เหี้ย10 นาทีว่าเวล6
ไอ้เหี้ยภาพเดียวเลย10 นาทีพวกสบะมารวมตัวกันเลยล่างเนี่ยก็คือเกมคือรูปแบบของเกมที่สบะเว้ย
มึงไปช่วยตรงกลางบ้างดิไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมน่ะ
เล่นตัวที่มันเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
กูมา
นี่ช่วยมันทำไมวะ
กูไป
บอกให้กดตัวที่เล่นเป็นมาเล่นเป็นมา
เฮ้ยกูทิพ กูทิพ โอ้โหกูโดนผูก เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
กลางวงล้อมกลางวงล้อม
มึงดีๆดิ โอ้โหยันแม่โจ๊กโซโจ๊ก
มันไม่ไหวหรอกมาดูอินวเกอร์ดี
ยังเหลือคลิปก็แต่งมาแต่คลิปไม่เป็นไรไม่แย่ ในเรื่องแย่ๆก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่โคโบ
โคบอสมึงจะหมดอายุแล้วเนี่ย
ทันกูคำนวณเวลาไว้แล้วโอ้โหจบ
ไม่ทันละ
หมิว ช่วยเพื่อนที่ไป เร็ว
กูก็ไปหมดแล้วเต้ย
มึงฆ่าใครได้บ้าง
กูโดนใบเต้ย
กูช่วย
ปักละ
ละ นกกูจิก เหี้ยใครวะ
ทีมนี้ฟังกิ้งอารวาสเหรอเต้ย
16 นาที มาเร็ว
ว้ายตาย
มาดิกูไหว มึงดูดิ
อุ้ยมึงไหวได้ไงอ่ะ
ไอ้ ถ้ามึงมาเร็วกว่านี้ทุกอย่างก็จบแล้ว ชักโก้
นี่ไงโซโลแล้ว
ไอ้เหี้ย
เย็ดมึงเอาหมีหลบสิ
ไม่เดินไม่ติดกูจะรู้ให้ เอา ตัดเออ
หลบก่อนละหลบก่อนละหลบก่อนละ
ก่อนพกหวาดพกอะไรเดี๋ยวดีเพื่อน
หลบ
เอา เร็ว เร็ว มึงดูดิ มึงดูมันมึงดูมันนะเดี๋ยวมึงดูมันนะกูหลบหมด ไม่จะทำอะไรได้วะ ไอ้เหี้ยกูงงมาก มึงจะร้องทำไมอ่ะเพื่อนกูตึง
มันมีบัตรทอนด้วยเหรอวะ
กูนี่ตึงสุดแล้ว ดูดิอ่ะ
กูตัน กูโดนฮุก
ดูดิมโดนกูรู้อ่ะ
กูโดนใบ กูโดนใบ
มึงวันไหวกูปะล่ะไม่มีภาพอ่ะ ตายแล้ว
พี่ไม่ต้องเลยพี่แม่งตึงจ้าเดี๋ยวพี่
เอามัน
มึงไม่ฆ่ามิโก้ต่อเหรอ
ไม่ อินวอเกอร์มันเกิด
พวกมึงควายดีว่ะ
มึงควายอะไรมึงอะตายคนเดียวมึงอะควายสุดแล้วไอ้ตัด เหยียดแม่ตายคนเดียวทั้งทีมกูงง ไอ้เหี้ยเขาไล่ฆ่ากันอย่างสนุกสนาน ไอ้เหี้ยที่ตายมาด่าคนอีกควาย
ไอ้จัดกูล่อให้ขนาดนี้บอกกูควายรอบหน้ามึงก็เล่นของมึงไปแล้วกันไอ้เหี้ย
กูก็เล่นของกูอยู่แล้วเนี่ยมึงก็ดูดิ
โลนี้ทีก็ให้มึงไอ้เหี้ยอะไรก็ให้พี่มีแต่ให้มีแต่ให้
ไอสัตว์มึงจะเวล6อยู่แล้วกูเวล3มึงจะเอาอีกเหรอ
อยู่กับพี่พี่มีแต่ให้ไอ้เหี้ย เย็ด
ดูดิ
เย็ดแม่ พี่เอ๋อนี่ตายแล้วไอ้สัตว์
มึงดูนะมึงดูนะอ่ะมึงดูนะ
กูดูอะไร
อ่ะ มึงดูดิมีโป้งอ่ะ
กูอยู่
ช่วยกูดิ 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 สัตว์นั่นไงโดนบัตรทอน มีโป้แอปนอตติงแล้วเพื่อนคุณหลุมโผซีเฮ้ยมึงไม่ใช่เกิลช็อต power shot รอละ
กูต้องเซ็ตปุ่มก่อนวะยังไม่ได้เซ็ตปุ่มไว้
ไปดิไป shackle โอ้โห shackle ควายจัดไม่ติดอะไรเลย มึงมีกิ่งไม้ไอ้เหี้ยฮัลโหลมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย ให้กูบอกทุกอย่าง
แป๊บนึงกูยังไม่เซ็ตคีย์ไว้
ไม่ใช่มึงปักมึงเมื่อกี้มึงต้องเข้าไปปักกิ่งไม้แล้วมึงก็ shackle ดี
มึงหุบปากนี้สัตว์กูบอกกูไม่ได้เซ็ตคีย์ไว้ไง
ไอ้เหี้ยให้กูสอนทุกอย่างเพื่อน
แม่
สอนทุกอย่างก็ไม่ไหวนะเว้ย
แป๊บนึง เดี๋ยวกูต้องเซ็ตคีย์ไว้ก่อนคีย์ชักเกิลกูมันตัว R เหี้ยมันอยู่ไกลนิ้วไปรู้ที่อะไรบ้างเนี่ยไอสัตว์ออกเกมเมอร์ดิ
มึงก็ออกดิกูเห็นของมึงไม่มีของแบบช่วยเพื่อนสักชิ้นอ่ะ
มึงมีกูไงเพื่อน
มีกูเหี้ยอะไรมึงไปซัดไอ้เหี้ยวิรันไม่ทันเมื่อกี้กูตาย
พาเพื่อนมาตายหมด
ไม่ใช่มึงไม่มีวับ
คือมึงพาเพื่อนมาตายหมดแค่นั้น
เอากูให้มานะ เอาไป
กูหลบ กูหลบ กูตัน ตัวทำอะไรสักอย่าง
กูทำอะไรสักอย่างอยู่แล้วมัน 1-5 กูก็ไหวเนี่ยตรงเนี้ย ดูดิ
ทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง
เอากูมึงดูดิ
ทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง
เว็บไป ลอยดิโอ้โห มึงลอยคาอากาศไม่เป็นหรือวะ
กูลืมคิดว่าเมื่อกี้เท่านี้
โอ้โห เหนื่อยจริงๆกูต้องมาไล่สอนมึงทุกอย่างนี้มันไม่ถูกต้องละ ตื่นเต้นอะไรอ่ะ เมื่อกี้จุดเปลี่ยนเกมแล้วนะ
จริงๆเราชนะแล้วเกมนี้ถ้าเราไม่ไปตายกันทั้งหมด3ตัวเมื่อกี้อันนี้กูไม่ได้เบมนะ
มึงไปตายกัน3 คนไม่ใช่กูไม่มีกูเลยในนั้นอ่ะ
แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆครับเมื่อกี้
โอ้โหแล้วแม่ง
เนี่ยพาเพื่อนไปตายอีกเย็ดแม่
เพื่อนไม่ตายอะไรเก็บ
เก็บอะไรเก็บศพพวกมึงดิเหี้ย
ศพ
เก็บศพพวกมึงดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย รีบๆกูดาวเพื่อน
เว้ย เป็นบล็อกไอ้เหี้ย หมุนหมุนหมุ
ระวังนะมันบัดตอนนะ
นวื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 น
มันซัดมึงตายคาบึ้นๆแน่
มันไม่ทางฆ่ากูได้
เดี๋ยว
มันต้องมีลมกด
ความดันเบาหวานขึ้นโอเคเพื่อน
เฮ้ยมึงเกิดแล้วมึงไม่ต้องมาแยกฟาร์มแล้วมึงเดินตามหลังไอ้เต้คนเดียวเลย เดินตามหลังเดอะแบกอ่ะ
คีตัวคี
เดี๋ยว
มีโป้มันแทบไม่มีไอเทมอะไรเลยนะเว้ย
กูฟาร์มเอง อย่าไปตายคนเดียวไอ้เหี้ย มันดูปัญญาอ่อนเนี่ยให้กูทำเอง
สัตว์แม่งเอาหมูไปเนี่ยมึงพูดอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แล้วเดี๋ยวก็เสียเพื่อนไปทีละคนทีละคน ถามว่ามึงฟาร์มแล้วมึงแบกไหมไอ้สัตว์มึงจะขึ้นชิ้นอะไรต่อเนี่ยมึงมีเอเธอร์เลนกับไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเป็นไปกินข้าวให้สัตว์เต้ยยันแม่จุกเกมนี้
ลบเพื่อนมึงแน่
นี่เป็นไงดูกูจะเกิลดิน้องๆร้องกันระงมไอ้เหี้ย
มันยังไม่ตาย กูเองไม่พูดถึง
กูหลบ อ่ะมึงดูกูชักเกิลเนี่ย ดูดิมึงดูสเต็ปกูสิ
เจ็บที่อะไร
อ่ะเดี๋ยวกูชักเกิลอีกอ่ะดูสเต็ปกูอีกดิ แม่กูคือคีเว้ย ตัด ยังไม่รอด แต่โม้
มาดิตัด
ก็ต้องให้กูปิดงานอีกอ่ะ
อู้ ส่งกูแม่งมา มันเล่นแหละแล้วว่ะเพื่อนบวชแล้วเหรอเราไม่มีตัวปิดงานนะ <coughs> รอกันดีกว่ามันมาแล้ว กูบอกให้โอ้โหไม่ทันว่ะ รอกัน หนีเลยเพื่อน มันก็ดีแล้ว
มึงใช้เลิกใช้คำว่าหนีกูขอร้องเลยเวลาเล่น .A อ่ะมึงดูสว่างถอยหนีควยอะไรของมึง
หนีก็คือหนี <coughs> ต้องฆ่าโวเกอร์ก่อนนะ
อันนี้ บอกไปอ่ะมันจะแรดมันจะแรด
ไอสัตว์มึงดีๆนะ มึงหงายหลังนะกูบอกก่อน
กูหงายหลังละ กูหงายหลังละช่วยกูที ทำไมกูรอดวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลวงปู่เข็มช่วยกูไว้ไอ้สัตว์ มันมาไม่ได้ชัวร์กูมั่นใจ กูมั่นใจกูมั่นใจ
เอากูกดกอง เร็ว
ตัวมันตัวมันตัวมัน
จบ
แค่นั้นแหละ
กด skill 3แล้วไม่จะตีแตก stack ขวานนะครับไม่จด dragon เนี่ยเดี๋ยว dragon แลนใช่ไหมเซมไมคืออะไรใจตรงกันเหรอ
เหี้ยเลียไปเรื่อยควาย
กูถามว่ามันแปลว่าอะไร
กูเบรกพวกมึง น่าจะใจตรงกันนะ
ไม่แล้วมันคุยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยมันด่ากูต้นเกมนี่
งูไง
มันใช่ไหม อ้าวแล้วไอ้เหี้ยนี่เข้ามาหากู หลังยายเหี้ย อยู่นอกกรงก็ปลอดภัยอยู่แล้ว มาเจอปีศาจร้ายอย่างกู กูมีเลือดอยู่1,200อ่ะ
เวฟ ปวดทำไมวะ เทกูละไปเทกูละ เดี๋ยวกูบายแบ็ค ปีโป้อยู่นี่ไอ้เต้ยมึงตีคลิปทำไมวะ กูถามว่ามึงตีคลิปทำไมวะ
คนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องเว้ยเพื่อน เพราะกูคือคีย์ของเกม มึงจำกูไว้แค่นั้นแหละ
เฮีย
มึงดูดิ
กูดูอะไรอยู่เนี่ย
ว่าพวกแม่งเหวอปะ กูบอกเลยเหวอจัดอะ
ขังแล้วกูขังแล้ว
ช็อตไอ้เหี้ย
ตันกูตัน
กูคือคีย์ของเกมไหม
กูไงคือคีย์ของเกม
ดูดิ ไอแว่นบอกไม่ใช่เรียวแมนนะแซ่แบบนี้คืออะไรวะ พี่ดีอีกแล้วเหรอ
กูอยากรู้ว่า มันจะได้อติกี่โมงวะไอ้เหี้ยแพนด้า
ใคร ตรงนี้ตรงนี้
ถ้าปัญหาแค่นี้แก้ไม่ได้ ก็ไปกัดลิ้นไป
มึงว่าแฟนตัวเองทำไมวะนะ
ไม่ใช่ว่าแพนด้า
แฟนมันยังลงดันไม่ผ่านเลยเนี่ย มึงกดดันให้กูให้ได้อะกูแก้อันนี้มันได้ <coughs> ไปแล้ว มีโป้ก็มี เอกแล้วกลัวแล้วครับ กูกลัวมากอะดิ ตัดมาดิ เร็ว
เนี่ยตอนนี้เจอกูซะ
ดูดิ ซ่อมบนก่อนน้อง เกม
กูล่วง
Roshan has fallen to the Radiant.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกู รอด
กูโดน2 เอกูโดน2 เอกูโดน2 เอเพื่อกู
ตายมึงตายมึงตายมึงตาย
วิลัน นี่กูโดนทุกอย่าง ปักเต็มที่ไม่ได้วะเหี้ยแม่ กูมีบาย กูบายแล้ว
บายสิรอเหี้ยอะไรสัตว์ ที่คอข้องตายไงสัตว์ มึงดิ นี่ไง ท้ายต้องใช้มือกูไง
เล่นตายแบ็ค ถอยเถอะ
ไอ้มันดิไหนก็บวกตายห่าแล้วไอ้เหี้ยฆ่ามัน อุ้ย ไม่มีดันแล้วนะเว้ย ไม่มีดันแล้วนะเว้ย ที่พวกงอดาบคู่ดิ ลิงเช่นอันนี้ที่อะไรก็ได้
ใคร
มึงอ่ะ มึงคือคีย์ของเกมนะเว้ย
กลายเป็นกูต้องออกของแบบนั้นไปแล้ว ไอ้เหี้ยวิลันนะ โอเคปะ
เอาใครก็เอาอ่ะเจ
เดี๋ยวกูเปิดให้เอาวิลัน
เลยโคจิต
แล้วกูไม่ BKB ไว้ไอ้เหี้ยกูตายเพื่อนเย็ดแม่
คิดว่าจะแบกไอ้เหี้ยที่ไหนก็ได้สวะ เชื่อกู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 
เราแพ้แล้วเพื่อน
กูรู้ไอ้เหี้ยตัวแบกทำตัวอย่างนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูน่ากด BKB เข้าไปว่ะว่าไหม
น่ามาด่ามึงแล้วเพื่อนมึงอะ
เหี้ยเอ้ยกูเครียดว่ะคีแมน นี่ทำไมกูถึงโห้งก่อนไม่ได้วะ
เพื่อนมึงอะ ถ้ามึงอยากพุ่งก่อนมึงต้องออกไอ้ดาบเพี้ยนี่
ไหวไหวไหวหนีเกิดละ
ไม่มีภาพตอนนี้มึงได้แต่ถาเป็นเมื่อถ้าแข่งอยู่ตอนนี้มึงต้องลุกถอดหูฟังแล้วเริ่มพับเมาส์ได้แล้วมุดข้างใต้บ้านถอด
เหี้ยเอ้ย้ เหี้ยเอ้ยแพ้เพราะกู
ปลั๊ก
สั่งตอนสุดท้ายพ่อตายยัดแม่ตาบาดอีก ไปเว้ยเล่นใหม่เว้ยไม่เป็นไร50 วิ โอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะเอ้าตาย
โอ้ยเอา
ช่วยมันดี
แปลงร่างดิมึงรีบแปลงร่างก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้แปลง
ช่วยมันดี ช่วยมันดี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 
ช่วยมันล้างบัฟโยน
ช่วยมันดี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 โอ
ช่วยมันผลักมันเข้าบ้าน
้
โอ้ มึงเก็บแปลงร่างทำข่วย
40 วิ โตคิว
เออข้ามหาตายหนึ่ง
ได้28 วิกูเกิดทัน
ไม่ได้ยิบได้ทันกดแปลงร่างกดรีเฟรชแปลงร่าง
มึง มันล้างวับไม่ได้เหรอวะวิลันมันไม่ได้เอาล้างบัฟมานี่
มันล้างได้มันกด ล้างบัฟได้ไม่ใช่หรอ
ล้างได้ skill หนึ่งเอาไปไหนแล้ว
คลิ ป ไอ้คลิปไปฟัก
ไหวอยู่ยังไหวอยู่เพื่อน
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกเกมอยู่ในมือเราอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกเราชนะได้คีย์แมนเราเกิดแล้วเราดู
คีแมนกูเกิดแล้วแค่นั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนอันดับแรก
ใจเย็นใจเย็นเลยมึงใจเย็นเลยอย่าโลกอย่าโลก กดดันเด้ อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกมันไม่ buyback มันไม่ buyback ไอ้นี่ มั่นใจ
ไม่มีแบ็กก็รู้
Your middle tower is under attack.
มันได้แบ็คมันได้แบ็ค
ไม่เราเอ็นไม่ได้เราเอ็นไม่ได้มีเราเอ็นไม่ได้มึงฟังกูเราต้องรอจนกว่าจะมีการป้อมอีกรอบหนึ่ง
สัตว์เอ็นได้มึงเชื่อกูเนี่ย
ก็คือ200 วิมึงฟังกูดิไอ้เหี้ยมึงคอโง่พันนี้อ่ะมันเลยแพ้ฟังกูดิถึงเราตากูละ
ดูได้เนี่ยมาเลย ไม่มีใครฆ่ากูได้แล้ว
มาเลยเหี้ยอะไรของมึง
มีแค่วินรันที่ฆ่าได้
มันจะมาตีบ้านมึงไอ้เหี้ยเออ
มึงก็ดันคีฟสูงไปดี รอเพื่อนเนี่ยไอ้สัตว์เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็โดน solo queue อีกอ่ะ
เพื่อนโดน solo queue แล้วไอ้เหี้ยมึงรู้ปะเนี่ย
เออ
ก็กูบอกมึงแล้วมึงเหี้ยอะไรของพวกมึงวะ เกมกูก็สาซื้อให้เหี้ยไป drop แบบโอ้ยควาย
ซื้อใหม่ดิ
รอบนี้มึงบทเรียนอ่ะมีนะกด BKB ก่อนเข้าด้วย
กูก็นึกว่ากูจะได้ห้องก่อนห้องแม่งก่อนมันจะตายแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะหรอก
เฮียมึงมาสวาปตัวกันมาตัดเวฟไปเวฟมากูเล่นได้ คุยคุยเวฟคุยคุยปันนั้นอ่ะ เฮียกระทาลอยมึงไม่ลอยกูล่ะ มึงไม่ลอยมันปะ
กูลอยมึงไปแล้วแต่มึงโดนรีบายรู้ตัวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย แล้วมึงไม่ลอยมันล่ะเฮียนั้นมันไม่ได้มีแบ็คกิ้งแล้วหน่อยไอ้สัตว์
มันมีลิงเก้น
อะไรลิงเคนกูปลดแล้วไงกระโดดปลดลิงเคนแม่ เออ
เอาดิเอาดิ
เอาวิลันก่อน กูบทเรียนเอา แล้วมึงอยู่ไหนล่ะไอ้เฮีย เฮ้ย มึงไปไหน
ติดกูโดนเฮกอยู่ข้างหลังนี่มึงดูดิ
โอ้โหยัดแม่สวัสดิ์แท้ นะแล้วเป็นได้อย่างเนี้ย กูชี้เป้ามึงก็เอาสิตัวเดียวคนสั่งดีไอ้สัตว์
ก็กูบอก
Is under attack.
โอ้โหยัดแม่หนักเลยยัดแม่
กูโดนเฮกอยู่ข้างหลัง แครี่
แล้วมึงไปเอาทำไมอะตัวนั้นอะ
นู
กูถามว่ามึงไปสู้กันตรงนั้นทำไมกูสั่งให้มึงเข้าตัวไหนกูชี้แล้วมึงก็ยิงดิ
มึงไม่ต้องหาข้ออ้างเยอะช็อตชนะเกมมึงทำเราไม่
เฮีย ไม่มีช็อตชนะเกมตรงนั้นนะเล่นแบบนี้ไอ้สัตว์ฆ่าได้ก็ดันไม่ได้อีกไอ้เหี้ย
เหมือนมึงดูควะ มึงเหมือนมึงดูแข่งบาสไอ้เหี้ยเหลือ3
ห่วยเอ้ย
วิสุดท้ายอ่ะกูส่งลูกให้มึงมึงชุดไม่ลงอ่ะปาทิ้งอ่ะ ไปกินข้าวแล้วหนึ่งอ่ะเต้ย
ห่วยเอ้ยเหี้ยเลนก็ส่งไม่ผ่าน
ไปกินข้าวแล้วหนึ่ง
มึงนึกภาพกูเงินตั้ง 5-6 พันตกไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูดเยอะมาออนมา